เสด็จทิวาวิหารที่ปาวาลเจดีย์ อานนท์เธอจงถือผ้าปูนั่งไป เราจักไปสู่ปาวาลเจดีย์เพื่อนั่งพักตลอดเวลากลางวัน ณที่นี้ได้ตรัสอนุภาพของอิทธิบาทสี่ประการว่าอาจทำบุคคลผู้เจริญได้เต็มที่ให้มีชีวิตอยู่กับหนึ่งก็ได้ แต่พระอานนท์ไม่ได้ทูลขอให้ทรงอยู่เพราะรู้ไม่ทัน ทรงขับพระอานนท์ไปแล้ว มารได้ฟื้นคำสัญญาเรื่องจะปรินิพพานในเมื่อพระศาสนาเป็นปึกแผ่นดีแล้ว พระองค์จึงทรงตัดสินพระทัยในการปรินิพพานเรียกว่าปลงอายุสังขาร แผ่นดินไหวและตรัสเหตุที่ทำให้แผ่นดินไหวคือลมกำเริบผู้มีฤทธิ์บันดาลโพธิสัตว์จุติประสูติตรัสรู้แสดงธรรมจักรปลงอายุสังขารปรินิพพาน อานนท์เมื่อตะกี้นี้มารผู้ใจบาปได้เข้ามาหาเราที่ปาวาลเจดีย์นี้ยืนอยู่ณที่ข้างหนึ่งแล้วกล่าวแก่เราว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าจงปรินิพพานเสียเถิด บัดนี้ถึงเวลาปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้แต่ก่อนว่า มารเราจักยังไม่ปรินิพพานจนกว่าพวกภิกษุสาวกภิกษุณีสาวิกาอุบาสกสาวกอุบาสิกาสาวิกาจักมีพร้อมบริบูรณ์ จนกว่าพรหมจรรย์คือศาสนาจักมั่งคั่งเจริญแพร่หลายเป็นที่รู้จักของมหาชนเป็นปึกแผ่นพอเพื่อมนุษย์และเทวดาทั้งหลายประกาศได้ด้วยดีสืบไปดังนี้ พระองค์ผู้เจริญบัดนี้พรหมจรรย์ของพระผู้มีพระภาคมั่งคั่ง ละถึงแล้ว ขอพระผู้มีพระภาคจงปรินิพพานเถิดขอพระสุคตจงปรินิพพานเถิดดังนี้ เราตอบว่ามารผู้ใจบาปเธอไม่ต้องขวนขวายดอกไม่นานเลยตถาคตจากปรินิพพาน อีกสามเดือนจากนี้ตถาคตก็จากปรินิพพาน ดังนี้